สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งได้เครื่องชงกาแฟมาใหม่นะคะ นี่กำลังจะแกะกล่องเลย มาแกะกล่องพร้อมกันนะคะ ดูตัวเครื่องกันก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็คือโบไปซื้อที่เซ็นทรัล มาเมื่อประมาณวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วของก็เพิ่งส่งมา วันนี้เลย ก็จะมาแกะดูกัน ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ อ๋อ มันมี ห่อจากพัสดุแล้วก็มี กล่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดึงออกมาก่อน นี่ก็คือเป็นกล่องโดยรวมนะคะ ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค สภาพสมบูรณ์ดีนะคะ สภาพภายนอก อ๋อ แต่ว่ามีตรงนี้ บุบนิดหน่อย ปุ๊บ ว้าว
เปิดกล่องมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะแกะให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ ขณะที่โบอัดเสียงอยู่ตอนนี้ก็คือฝนมันตกนะคะ อาจจะมีเสียงซ่าๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือที่โบแกะไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนตัวที่เอาไว้เสียบกับปลั๊กของตัวเครื่องค่ะ ทำให้ปลั๊กของตัวเครื่องนะคะ เป็นปลั๊ก3ตาเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแคปซูลกาแฟค่ะ เขาจะแถมมาทั้งหมด 14 แคปซูลนะคะ 14 รสชาติ เอามาให้เราลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าเราชอบแล้วก็ค่อยไปซื้อค่ะ เพราะว่าเขามีกาแฟหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ เขาจะขายเป็นกล่องอะค่ะ กล่องละประมาณ 10 แคปซูลนะคะ ก็ตกแคปซูลละประมาณ 20 กว่าบาท แล้วแต่สายพันธุ์กาแฟ แล้วแต่รสชาติ แล้วแต่ความเข้มข้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นคู่มือของเครื่องค่ะ เอาจริงๆโบก็คือเปิดผ่านๆเลยนะคะ ไม่ได้อ่านเหมือนกัน ตัวเครื่องอันนี้มันจะมี2สีนะคะ มีสีขาวกับสีดำ โบเลือกสีขาวมาเพราะว่าโบว่ามันมินิมอลกว่านะคะ อันนี้เป็นตัวแท้งนมนะคะ คือเครื่องนี้มันสามารถที่จะทำเมนูกาแฟนมได้ด้วยค่ะ มันสามารถตีฟองให้เราได้ด้วยนะคะ แล้วก็กะปริมาณนมให้เราด้วย เราก็แค่ใส่นมลงไปในแท้ง แล้วก็เลือกเมนูที่เราต้องการนะคะ ส่วนอันนี้โบไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่น่าจะเป็นแบบ ที่รองน้ำหยดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาจะมี มาให้แบบนี้น่ารักดีนะคะ ก็คือเอาไว้รองแก้วเวลาที่เราใช้แก้วไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเพิ่มความสูงของแก้วเนาะ พอถ้าเกิดเรากดกาแฟออกมาน้ำกาแฟมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ โบก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะคะ ก็คือพูดไปตามที่เห็นเลยละกันเนาะ เอาจริงๆโบก็แอบตื่นเต้นนะคะ ทุกคนอย่าหาว่าโบขี้เห่อนะ อันนี้ก็คือเป็นแท้งน้ำค่ะ เราก็ใส่น้ำแล้วก็เซตไว้ที่ข้างหลังเครื่องนะคะ เดี๋ยวโบยกเครื่องออกมาให้ดูเลยดีกว่านะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นคู่มือกาแฟอีกอันนึง เดี๋ยวค่อยเปิดดูทีหลังนะคะ ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง ถามว่าเครื่องหนักไหม ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโบยังยกมือเดียวได้เลย เพราะโบเป็นสาวถึกและก็บึกบึนมากๆเลยนะคะ <laughs> เครื่องก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เลย ขาวๆมินิมอลแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยอะ ส่วนอันนี้นะคะ นี่ก็เป็น คู่มือเขาให้มานะคะ ในนี้มันก็จะบอกว่ามีกาแฟรสชาติอะไรบ้าง ความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ย อันไหนมี กลิ่นมีรสชาติแบบไหนนะคะ เหมาะกับกินกับกาแฟนมหรือว่าเป็นกาแฟดำแบบนี้นะคะ อันนี้โบก็จะประกอบให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าถ้าประกอบออกมาแล้วค่ะ ตัวเครื่องจะเป็นประมาณไหน เครื่องของโบนะคะ โบซื้อแท้งแบบแท้งใหญ่มานะคะ มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแท้งนมแบบแท้งอันเล็กนะคะ อันนี้ทุกส่วนสามารถถอดออกมาล้างได้หมดเลยนะคะ ปุ่ม remove ก็คือปุ่มถอดนะคะ แล้วก็ปุ่ม milk ก็คือสามารถเลือกให้มันตีฟอง แล้วก็ปุ่ม clean ก็คือ clean ทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราชงกาแฟเสร็จเนาะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เป็น 9 เมนูที่เราสามารถเลือกได้นะคะ มีทั้งลาเต้ มัคคิอาโต้ ลาเต้ หรือเราจะเป็นเอสเปรสโซ่ หรือว่าจะเป็น hot milk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าก็ตีฟองเป็น foam milk อะไรประมาณนี้นะคะ เราคือสามารถเลือกได้เลยตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด ปุ่ม clean นะคะ เขาจะมีไฟโชว์ขึ้นมาให้เราทำความสะอาดหลังจากเราใช้เครื่องเสร็จนะคะ แล้วก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมาให้เราล้างตะกันด้วย ถ้าเกิดมันถึงรอบที่จะต้องล้างแล้วนะคะ ตัวเครื่องโดยรวมเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆ อันนี้คือเป็นที่ใส่แคปซูลนะคะ พอใช้เสร็จแคปซูลก็จะตกลงมาในกล่องนี้นะคะ แล้วก็ถอดออกไปทิ้ง แคปซูลเขาสามารถรีไซเคิลได้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ภาพรวม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ